วันนี้พาเพื่อนๆมาดูสาวๆเซลฟี่กันนะคะ เช้านี้ที่สะพานมอญนะคะ สังขบุรีจ้า วันนี้สมพรก็ได้มาเที่ยวนะคะ ก็มาใส่บาตรเช้าที่สะพานมอญนะคะ นี่เตรียมของใส่บาตรไว้แล้วนะคะ รอพระมาจ้า พระมาก็ประมาณเกือบๆ 6 โมงครึ่งนะคะ เตรียมของ อันนี้ชุดของใส่บาตรนี่ก็ชุดละ 99 บาทนะคะ เขาก็จัดให้เรา นี่นะคะ ก็เป็น 1 ชุด คนละ 1 ชุดเลยจ้า วันนี้สมพรก็มากับพี่ มากับญาติพี่น้องนะคะ นี่รอใส่บาตรกันเต็มเลย นี่นะคะ มีการเปลี่ยนชุดใส่ชุด มีให้เช่าด้วยนะคะ วันนี้สมพรไม่ได้เปลี่ยนชุดจ้า ใส่ชุดมาจากบ้าน ออกจากบ้านก็ตี 2 มาถึงนี่ก็ประมาณ 6 โมงครึ่งนะคะ ก็มารอใส่บาตรเลยจ้า ใส่บาตรตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเดินเที่ยวที่สะพานมอญกันจ้า นู่นพระมาแล้วนะคะ พระหลายองค์เลย วันนี้สมพรก็ทิ้งหลาน <laughs> วันนี้แม่ของหลานหยุดนะคะ ก็ได้มีโอกาสมาเที่ยวที่สะพานมอญ ยามเช้าๆแบบนี้อากาศดีมากๆเลย ไม่หนาวเกินแล้วก็ไม่ร้อนนะคะ มาเช้าๆแบบนี้อากาศจะดี นี่นะคะ รอใส่บาตรพระมาแล้วจ้า ก็ชวนเพื่อนๆมาเที่ยวสังขบุรี กาญจนบุรีนะคะ จังหวัดกาญจนบุรีบ้านของสมพรเองนะคะ คนเยอะมากๆเลย วันนี้ก็เป็นวันหยุด แล้วก็เป็นวันใกล้ปีใหม่ด้วย ก็หยุดเทศกาลปีใหม่กันนะคะ คนก็มาเที่ยวกัน โดยเฉพาะสะพานมอญ คนเยอะมากๆเลย นี่นะคะ นี่ก็เป็นข้าวสารอาหารแห้งนะคะ พระหลายองค์เลย เสร็จแล้วเดี๋ยวสมพรก็จะไปที่สะพานมอญนะคะ ชวนเพื่อนมาเที่ยวกันนะคะ กาญจนบุรีจ้า พระเดินเป็นแถวยาวไปนู่นเลยนะคะ ไปจ้า เดี๋ยวเราไปเที่ยวสะพานมอญกันนะคะ